สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครัวก็สิมาพาผัดเนื้ออกไก่เนาะค่ะ ใส่มะเขือเปาะมะเขือพวงเนาะค่ะ นี่ก็เนื้ออกไก่ที่หั่นไว้ค่ะ พริกแกงเผ็ดใบกะเพราใบมะกรูดเนาะค่ะ วิธีทำเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยเนาะค่ะ ผัดพริกแกงให้ได้ที่ก่อนเนาะค่ะ ใส่เนื้ออกไก่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ คนหม้อจักหน่อยเนาะค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งแก้วเนาะค่ะ รสดีครึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสเนาะค่ะ ลงไปค่ะ จักช้อนกาแฟเนาะค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนค่ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนเนาะค่ะ น้ำปลาจักหนึ่งช้อนเนาะค่ะ เนื้อไก่นี่ก็ประมาณ 4 ขีดเนาะค่ะ รอหม้อเดือดสักพักเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ใส่บักเขือพวงลงไปค่ะ ค่ะ มะเขือพวงมะเขือเปาะลงไปเลยค่ะ มะเขือนี่ก็ประมาณ 3 ขีดเนาะค่ะ ค่ะ รอมะเขือสุกเนาะค่ะ มะเขือสุกก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ คนผักจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ใส่น้ำมันหอยจักช้อนหนึ่งค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะ ชิมรสจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ